กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Elife Ebiz ครับอย่างที่เกริ่นนะครับในช่วงที่แล้วนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันของ Manager ครับคุณชีพทำตอนนี้มีมาใหม่หลายตัวเลยนะ
ครับ โอ้ครับวันนี้เราก็จะมาดูแอปที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยครับของ ASTV ใช่นะฮะก็คือเราสามารถจะ
ก็บอกว่าล่าสุดของล่าสุดเลยนะ
นั่งฟัง iPhone เนี่ยอ่านข่าวให้เราฟัง
อ่านข่าวให้เราฟังเป็นเสียงเลยนะ
ใช่ครับ ครับก็วันนี้เราได้เรียนเชิญนะครับทางผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อใหม่ของ
เป็นเสียงเลย
thaiday.com หรือว่าผู้พัฒนาแอปของ ASTV นะครับก็คือคุณวรมนดำรงสินสกุลมาแนะนำคุณสมบัติและฟีเจอร์ใหม่ๆของ แอป Manager TV บน iPhone สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
โอ้โห แน่นอนครับว่าแอปบนไม่ใช่แอปสิเว็บไซต์ผู้จัดการเนี่ยเป็นเว็บไซต์ข่าวเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับและแอปบน iPhone เนี่ย เป็นยังไงครับ อันดับต่างๆ ขึ้นอันดับมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ก็ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปที่ App Store นะคะของ Thailand แล้วก็ไปที่หมวดของข่าวนะคะ
ครับ
จะพบว่า
อือฮึ
ของเราเนี่ยเป็นอันดับที่2
อันดับที่สองและอันดับที่หนึ่งเป็นของใครคะ
ค่ะอันดับที่2 อ๋อ <laughs> เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ เรื่องเล่า
อ๋อเหรอครับ
แน่นอนแน่นอน
ค่ะค่ะใช่
แต่ว่าวันนี้
เช้า
มาดูแอปใหม่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติผมเนี่ยจะเดินทางด้วยรถบขสเวลากลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ไหน ในประเทศไทยเนี่ยกลางคืนก็จะไม่สามารถเขาเรียกว่าก็ดูข่าวได้
ค่ะ
แต่บางทีเราอยากจะหลับแล้วก็ฟัง
ค่ะ
เราทำไม่ได้
ค่ะ
นะครับ วันนี้เห็นว่าทางแอปตัวใหม่นี่สามารถทำได้
ค่ะ ใช่
ลองมาดูแอปตัวใหม่มีความสามารถอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะก็
ครับ
ชื่อแอปก่อนเลยชื่อแอปชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อแอปนะคะ ชื่อว่า ASTV Manager for iPhone ค่ะ
อย่างนะ
เวลาเข้าไป
ASTV Manager for iPhone ครับ
for iPhone นะครับ for iPhone
for iPhone
แต่เวลา search ใน App Store search คำว่า ASTV ก็จะเจอแล้ว
ครับ
อ๋อ ASTV ครับ
ค่ะ ก็สังเกตที่ตัวไอคอนนะคะ จะเป็นสีเทาแล้วก็กรอบสีทอง ด้านซ้ายนะคะจะมีปุ่มรูปไมโครโฟน
อืม
ซึ่งหมายถึงฟังก์ชันเด่นของแอปเรา
ครับ
นั่นก็คือหมาย
ไมโครโฟนนะ
ใช่ไมโครโฟน
พูดได้ละพูดได้ละ
ใช่ค่ะ เป็นความสามารถของการอ่านออกเสียงค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันขออนุญาตพาเขาไปดูนะคะ
เชิญครับ
ก็พอเปิดปุ๊บเนี่ย อันนี้เนื่องจากว่าเป็น iPad นะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าเบื้องต้นจะเป็นระบบของ push notification นะคะ
อืม
แอปนี้จะมีทุกเช้าเนี่ย ถ้าเกิดมีข่าวใหม่ขึ้นมานะคะ ที่เป็นหมวดข่าวที่เราชอบเนี่ย จะมีเสียงพูดออกมาเลย
ฮะ
ข่าวล่าสุดจาก ASC ผู้จัดการ
นี่เนี่ยมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหน้าจอนะขณะนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือหน้าจอของตัวแอปนะคะ
ครับ
แต่
ครับ
เมื่อกี้ที่เรียนไปนั่นคือหมายถึงว่าเป็นระบบที่เรียกว่า push notification หรือว่าระบบแจ้งเตือนเมื่อเวลามีข่าวใหม่ ทุกๆเช้า
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
มีแล้วค่ะ มีแล้วค่ะ
เหรอครับ
มนขอเริ่มที่ระบบ push notification เลยนะคะเพราะมันจะสอดคล้องกับตัวแอปเมื่อกี้ค่ะ
ครับ เชิญครับท่านผู้ชม
เข้ามาที่เมนูตั้งค่า
ครับ
และเลือกตั้งค่าอีกครั้งนะคะ
ครับ
อ๋อต้องตั้งค่าก่อน
เปิดเลยค่ะว่าแจ้งเตือนข่าวใหม่นะคะ ใช้เสียงแจ้งเตือนตั้งสรรได้
อืม อืม
ที่สำคัญคือเราสามารถ
อืม
personalization หรือว่าเลือกตามหมวดข่าวที่เราชอบได้
ครับ
ว่าแจ้งเตือนแบบไหน
มันก็ favorite ไว้นะว่าตอนที่เราสนใจ
ซึ่งเลือกได้3 หมวด ใช่ค่ะก็คือ
ไม่จำเป็นต้องออกมาหมดเลยเฉพาะเจาะจงได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เลือกได้3หมวดนะคะ ปัจจุบันเรา default ไว้ที่ข่าวล่าสุดอาชญากรรมแล้วก็บันเทิง แต่ทางทีมงานเนี่ยสามารถเปลี่ยนแก้ไขได้นะคะ
อืม อ่าฮะชอบบันเทิงไปบันเทิงนะ
ใช่ค่ะเป็นต้นค่ะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกเช้าก็จะมีถ้าข่าวไหน
ครับ
มีหมวดข่าวใหม่เนี่ยก็จะมีส่งข่าวเข้ามาโดยที่จะเกริ่นเป็นเสียงขึ้นมาบอกว่าข่าวล่าสุดจาก
อือฮึ
ASTV ผู้จัดการพอกดปุ๊บก็จะเข้าข่าวนั้น
อืม
ค่ะ ตอนนี้เรามาดูที่หน้าบ้านนะคะหน้าแรกของแอปนะคะ
โฮมหน้า home ครับ
ครับ
ใช่ค่ะตัวหน้า home นะคะจะเห็นว่าจะมี section ที่ชัดเจนนะคะก็คือจะมีส่วนของรูปข่าวไฮไลท์
อืม
ค่ะข่าวไฮไลท์เนี่ยเราจะเคลมว่าถ้าเกิดคุณเข้าสู่เว็บไซต์ผู้จัดการเนี่ยจะพบว่าข่าวไฮไลท์ต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับบนหน้าเว็บไซต์แสดงว่าเรานำเสนอข่าวบนเว็บไซต์และแอปพลิเคชันเนี่ย real time
ครับ
ทันที
คือเว็บมาไงแอปก็มาอย่างนั้นอ่ะไปด้วยกันครับ
ใช่ใช่ค่ะ real time ใช่ค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าข่าวล่าสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะสมมติเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถอ่านเนื้อหาข่าวได้นะคะในส่วนของการอ่านเนื้อหาข่าวเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยโดยปกติทั่วไปเราอาจจะดูรูปได้ใช่ไหมคะแล้วก็อ่านสไลด์อ่านข้อมูลได้
ปกติอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าข่าวไหนที่มีรูปที่เกี่ยวข้องเราก็สามารถกดและสไลด์ดูรูปข่าวที่เกี่ยวข้องได้
อือหือ
ค่ะชัดเจนนะคะแล้วก็ที่เมื่อกี้เรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าแอปพลิเคชันนี้มีความสามารถคือสามารถอ่านออกเสียงได้
เนี่ยแหละผมรออยู่อยากจะฟังเสียงว่าเป็นยังไง
อยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงจะเห็นรูป
เหมือน Siri นะตรงกลาง
ใช่ใช่ค่ะรูปไมโครโฟนนะคะสีฟ้ากดเข้าไปเลยค่ะ
เป็นไมโครโฟน Siri
ก็กำลังจะเปิดอ่าน
รวมฝันร้ายที่เป็นจริง สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะก็มันก็จะอ่านไปจนจบ
เสียง
ค่ะ
อันนี้จบแล้วเหรอครับ
ยังค่ะเมื่อกี้หัวข้อข่าว
ตั้งแต่ริเริ่มโครงการจนก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเปิดใช้งานจริง
มันไม่ใช่ YouTube นะคุณชีพทำมันเป็น
สนามบินสุวรรณภูมิถูกมองว่าจะ
อืม
เสียง
ระบบ
เป็นสนามบินระดับโลก
ที่อ่านออกมาตาม text
และ
ใช่ค่ะ
ตาม
กลาย
text to
นั้น
เป็นฮับการ
speech ค่ะ
อ่า
บินแห่งทวีปเอเชียแต่อีกด้านหนึ่งแฝงเร้นมาตั้งแต่การจัดซื้อที่ดินสมัยจอมพลถนอม
ก็โอเคนะไม่ต้องอ่าน นะฟังได้เลย
กิตติขจรจนถึงสมัยทักษิณชินวัตรเรียกว่ารัฐบาลแทบ
อาชีพผู้ประกาศจะตกงานแล้ว
ค่ะ
จะทุกสมัยมีส่วนได้เสียกับสนามบิน
งานจะเข้าก็ตอนนี้เพราะว่าวีซ่ามาเลย
ค่ะ
แห่งนี้
อ่า
ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะจะปรากฏอยู่ในทุกๆข่าวในแอปของเราเลยทุกข่าวเลย
ทั้งสิ้น
อื
นะคะพอเปิดเข้าไปเนื้อหาข่าว
ม
เข้าท่าเข้าท่า
ไหนก็อ่านได้หมดนะคะแล้วก็นอกจากนี้พอเวลาคุณเข้ามาที่ยังหน้าเนื้อหาข่าวเนี่ยเราสามารถกดแค่อีกหนึ่งครั้งจะกลายเป็น full screen
อื
อืม
นะคะก็จะอ่านได้ละเอียดดูภาพไม่มีอะไรกวนสายตานะคะ
ม ครับ
นอกจากนี้แล้วเรายังจำลองฟังก์ชันหลายๆอย่างที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยมาอยู่บนแอปพลิเคชันนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างคอมเมนต์เลย
ครับ
กดคุณสามารถคอมเมนต์ข่าวได้เลยนะคะซึ่งคอมเมนต์ตัวนี้จะเชื่อมโยงกับระบบการเข้าสู่ระบบของ
ครับ
Facebook Twitter ด้วยค่ะเราสามารถเชื่อมต่อบัญชี
อืม
Facebook กับ Twitter ได้เลยเวลาเราแชร์ข่าวหรือเม้นข่าว
อันนี้แชร์ได้ยังครับ
ค่ะอันนี้เม้นข่าวได้เลยค่ะเนื่องจากว่าอันนี้เรายังไม่ได้ล็อกอินนะคะก็จะเป็นรูปธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราล็อกอินด้วย Facebook ปุ๊บรูปนี้จะกลายเป็นอวตารรูปเรา
ของ Facebook
ทันทีใช่ค่ะและ
อ๋อ
อ่าอ่า
ชื่อก็เหมือนกันก็จะขึ้นในอัตโนมัติเราก็ submit ได้เลย
ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Twitter เป็นหลักมันจะเข้าตรงใช้ตรงไหนฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะได้เลยค่ะ ค่ะขออนุญาตพาไปดูนะคะเข้าไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ
ครับ ครับ
บัญชีผู้ใช้จะเห็นว่ามีบัญชีผู้ใช้3ส่วนค่ะ
อืม อืม
อันแรกเป็นบัญชีผู้ใช้ของเมนูผู้จัดของเว็บ ASTV ผู้จัดการ
ครับผม
อือฮึ
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเข้าด้วย Twitter เลยค่ะ
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะก็มันจะเข้าไปสู่
อือฮึ
การ request ให้ login ของ Twitter นะคะ
มี
ครับ
แล้ว
account Twitter ก็ใช้ได้เลย
ใช่ใช่
ก็คือแชร์ข่าวนี้ออกไป
ใช่ใช่หรือว่าคอมเมนต์ข่าวได้
อื
ค่ะ
มครับ น่าสนใจมาก
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
มี sound มีเสียงขึ้นมาเลยนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งอ่านให้ปวดตา
ปกติอ่านชอบฟังซอเจ็ดอ่ะเอออ่านซอเจ็ด
ค่ะค่ะค่ะ
ซอเจ็ดได้ป่ะครับ
ได้ทุกข่าวเลยค่ะที่อยู่ในแอปเราแต่ซอเจ็ดเนื่องจากว่าเวลาอ่าน
เหรอ ต้องเป็นเสียงผู้หญิงสิครับ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยผมจะบอกเนี่ยคราวหน้าต้องเอาเสียงซอเจ็ดมาเลย
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
สาว
ก็จริงๆแล้ว
ซาวแบบแบด
ในส่วนเนื่องจากว่าSTV TTS หรือว่าฟังก์ชันที่อ่านออกเสียงของเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบที่การ generate อัตโนมัตินะคะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่สามารถใส่อารมณ์อะไรได้
อืมอืมอืม
นะคะ ค่ะ
อืมครับ
ไม่ได้พากย์เสียง
พาไปดูส่วนอื่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปพวกคอมเมนต์ทีหลังฮะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะ ยินดีค่ะก็ส่วนอื่นนะอันนี้จะเป็นเมนูที่2ชื่อเมนูข่าวล่าสุดค่ะ
ครับ อืม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าช่วงเวลานี้
อัปเดตเวลาเลย
ตามเวลาค่ะตามเวลาในเครื่องเนี่ย 10:49
ครับ
เราอัปเดตทุกๆข่าวทุกๆ5นาทีอยู่แล้ว
ก็เหมือนอันนี้ในเว็บก็ฟีดเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่าข่าวล่าสุดเรา
ครับ
10:40 แล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยขี้เกียจอ่าน
ค่ะได้ค่ะก็กดเลยค่ะ
นั่ง
ค่ะรอสักพัก
คือแต่ต้องต่อเน็ตนะฮะ
ใช่ค่ะมีความจำเป็นที่ต้องต่อเน็ตแล้วก็
อืมต้องมีเน็ตต้องมีเน็ต
เราอาจจะแนะนำว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยเนื่องจากว่าเสียงเนี่ยมันมีการอาศัยการดาวน์โหลดข้อมูลที่เยอะนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้
อื ม
แรกๆนิดนึง
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช้
หาภาษาเรื่องของเสียงต้องใช้
3G หรือว่า Wi-Fi ค่ะ
แต่ก็เป็นไอเดียที่เฉียบขาดมากนะฮะในการที่จะนำ
ค่ะ
เรียกอะไร text to speech
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ครับ
เราถือว่าเป็นรายแรกในเมืองไทยที่พัฒนาสำเร็จตั้งแต่บนเว็บไซต์และบนแอปพลิเคชัน
เจ้าแรกเจ้าแรก อืม
ถือว่าเป็นเจ้าเดียวเลยในตลาดตอนนี้ค่ะ
อื มอ่ะไปดูอันอื่นต่อ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะจะเป็นส่วนของมัลติมีเดียนะคะมัลติมีเดียตรงนี้นะคะก็คือจะมี4ส่วนด้วยกันทีวีวิทยุภาพวิดีโอ
อืม ครับ อืม
ค่ะก็คือเป็นมัลติมีเดียที่สมบูรณ์แบบจริงๆทีวีเนี่ย real time มาจากช่อง News One
ครับ
อืม
นะคะวิทยุเนี่ยมาจากคลื่น ของประชาชนนะคะ 97.75 ของเราเองนะคะภาพนี่คือแกลเลอรี่ภาพที่ภาพสวยๆที่อยู่บนเว็บไซต์
ครับ
อืม
นะคะ
อืม
วิดีโอก็เหมือนกันเป็นวิดีโอคลิปข่าวล่าสุดที่ตัดออกมาก็คลิปไม่น่าเกิน3นาที
ครับ
ค่ะแล้วก็อัปเดตตลอดเวลา
อืม
อืม
ส่วนต่อมาที่มนคิดว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะคะก็คือส่วนของหมวดข่าวทั้งหมดซึ่งแอปพลิเคชันข่าวของเราเนี่ยเน้นย้ำว่ามีหมวดข่าวทั้งหมด21หมวดข่าวซึ่งสอดคล้องกับ
21หมวดข่าวโอ้โหเยอะมาก
ใช่ ค่ะสอดคล้องกับบนเว็บไซต์เลย
อือฮึ
ค่ะแต่ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ
อืม ง่ายกว่าอ่านง่ายกว่า
ค่ะ บนเว็บไซต์เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันมีเยอะมากไปหมดเพราะแต่ละหมวดใช่ค่ะ
เออตาลายตามากมันเยอะเกิน
ใช่ค่ะแต่มีส่วนนิดนึงที่เราคิดว่าเรารู้ปัญหานี้นะคะเราก็เลยคิดว่า
มองไม่ search เหรอครับ
สามารถที่จะทำอย่างไรให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะใช้งานได้สะดวกนะคะเราก็เลยเพิ่ม
อืม
section ที่เรียกว่าข่าวโปรด ค่ะพอกดเมนูข่าวโปรดปุ๊บเลือกเลยค่ะปกติที่ชีพทำพี่
อืม อ่ะผมบันเทิง
คุณซี
ค่ะโอเคนะคะบันเทิงค่ะ
ครับ
เอาหมวดอะไรคะ
อ๋อ
ผมเป็นแฟน Cyberbiz ครับ
โอเคค่ะแฟนเหมือนมนนะคะ
เหมือนแผ่นป้ายนะ
ไซเบอร์บิสข่าวดีมาก
ค่ะใช่ค่ะแผ่นป้ายมนชอบมุมจีนนะคะ
กดติ๊กถูกไปเป็นแผ่นป้าย
บางคนค่ะเลือกได้5 หมวดค่ะ motoring นะคะ
ท่องเที่ยวด้วย
ท่องเที่ยวด้วย
ผมชอบท่องเที่ยว
ครบ 5 หมวด
พอ5ท่องเที่ยวปุ๊บก็ถูก add เข้าไปใน
ใช่ค่ะเรากดตกลงปุ๊บมันจะ cluster เนื้อหาทั้งหมด5หมวดนะคะโดยเรียงลำดับตามปุ่มที่เรากดด้วยนะคะว่าเรากดปุ่มไหนก่อน
กดก่อนกดหลัง
ใช่มันจะเรียงออกมาเลยว่าเป็น5 หมวดข่าวล่าสุดที่เราชอบพร้อมกับตัวอย่างของหมวดข่าว
โอ้โห แอปนี้ฟรีหรือเปล่าครับแอปนี้ฟรีนะครับท่านผู้ชมโหลดเลยครับโหลดเลยนะฮะ
ฟรีค่ะฟรีค่ะโหลดฟรีอ่านฟรี ค่ะ
เมื่อกี้เราเลือก5แผ่นป้ายแล้วกำลังโหลดอยู่
ASTV
ใช่ใช่ค่ะรอแป๊บเดียวค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอีกแอปหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับใครที่เป็นแฟนละครนะครับพลาดไม่ได้เดี๋ยวนี้ ละคร ถูกนำมาอยู่ใน iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ
ละครหลังข่าวหรือเปล่าครับ
ละครทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยที่มีน่าสนใจนะ
ทั้งหมดในประเทศไทยเลย ค่ะ
บรรดาพี่ป้าน้าอาที่ติดละครเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
มาดูว่าวิธีการใช้แอปกับละครใช้ยังไงครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ